ทำพิธีอุปสมบทกันนะพี่น้องเด้อรบกวนทางพุทธศาสนาเพิ่นนิดนึงนะครับเห็นโอกาสว่าลงไปพักผ่อนตามวิทยาศัยก่อน
สวัสดีครับ อันนี้อัน อันนี้มาจากบ้านไหนครับ เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อย
จอมพระสุรินทร์
ครับ
จอมพาสุรินทร์
ครับผม
อ๋อรับงาน
ครับ
ดนตรีมวนดี ถ้าเกิด
กลองยาวประยุกต์
เต้เออคือคือ
ดนตรี ดนตรีไฟฟ้า
เนี่ย
คู่มือ
เออเออเออซ้ำซ้ำดนตรีแปลดนตรีสดเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะเพิ่นนั่นเพิ่นเล่นดนตรีสดพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ดีผมก็ขอถามเบอร์โทรให้เนาะครับเนาะ
ครับมีเบอร์โทรอยู่นี่ก็มีอยู่ครับ
เออเออมินิ มีคอมโปเออเพิ่นเพิ่นจัดเป็นทีม แต่ว่าเล่นเล่นม่วนเลยเอาบอกเบอร์โทรมันไปบอกเบอร์โทร
งานเบิ่งน้ำนั้น
บอกบอกรถบอกรถ
ผม เจอบ่ได้
ส่งนั่นวะ เอาไปไว้จอดมา
เอาบอกเอาเจ้าบอกเจ้าบอกเบอร์โทรเจ้าบอกเจ้าบอก
อย่าง
ศูนย์แปดหก
อืม
สองสี่สาม
อืม
ห้าศูนย์หนึ่งสองครับผม
อ่าผู้ใดสนใจก็
ทีมงานเมืองลีงพัฒนา
ติดต่อเด้อทีมงานนี่ก่อน
ทีมงานเมืองลีงพัฒนาใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ
เออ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  เออเอาผมดี
อยู่อำเภอจอมพระ
อ่า
หมู่ที่หนึ่ง
เออว่าไว้
บ้านเลขที่ห้าหมู่ที่หนึ่ง
อืม
ตำบลเมืองลีงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์ครับ
อ่าอ่าอ่าเพียงแค่นั้นเนาะอ่าสวัสดีครับ
ครับ
เราก็เดินกลับมาถึงบ้านเจ้าภาพอีกครั้งหนึ่งก็ในนามตัวแทนของเจ้าภาพนะคะขอขอบคุณคณะกลองยาวเป็นอย่างสูง
นี่แหละครับ เพิ่นเล่นคุ้มค่าเงินเลยครับพี่น้อง จนมาค่ำละเพิ่นยังเศร้า เออ เพิ่นเพิ่นเล่นอยู่ครับหัวหัวสิเก็บของเลยพี่น้อง นี่ จนเล่นจนมาค่ำเอา ให้ติดตามที่ชมผมเด้อพี่น้อง เล่นจนค่ำเนาะ ตื้มให้พร้อม เพราะเล่นดีที่คุณภาพ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อเลยเด้อผมก็มีเบอร์โทรให้เราอยู่ดอกอ่ะ อ่าติดตามที่ชมแล้วพี่น้องอ่ะสวัสดีครับ บ่แม่นเดี๋ยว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  เดี๋ยว ขอว่าท่านสวัสดีครับก็สิว่าท่านลงเอ่ยว่าท่านเลย อ่ะ คือว่าเรื่องนี้คือว่าเพิ่นก็สุดท้ายแล้วเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดจนค่ำแล้วพี่น้อง เอาตอนนี้เพิ่นก็เก็บของแล้ว ทุกอย่างก็ เล่นจนค่ำแล้วอ่ะสวัสดีครับ